นี่ เห็นไหม ดอกสีส้ม ส้มสวยมาก ดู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  ดูดูดอกส้ม สวยจริงๆดอกเนี้ยดูยาวด้วย อุ้ย บรรยากาศนะคะบรรยากาศเนาะนี่นะคะ บรรยากาศนะคะมากับ สามีเหมือนเดิมนะคะสามีพามานะคะนี่นะคะบรรยากาศเนาะ ข้างทางนะคะข้างทางเนาะนี่นะคะ พามาดูบรรยากาศก่อนนะคะเนี่ย ข้างทางเนาะข้างถนนนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปนะคะข้างถนนก็มีเห็ดนะคะ ได้ยินเสียงเขาฝึกยิงปืน <laughs> ตกใจหมดเลยนะคะ นู่นนะคะลง อ่าตรงนู้นนะลงยิงปืนนะคะเนาะยิงปืนเขานะคะ นี่นะคะไปเดินเข้าไปดูเลยนะคะมีไหม อันนี้ก็ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่าเนาะ ก็ไม่เก็บนะคะนี่ อันนี้เห็ดน้ำหมากนะคะ เห็ดน้ำหมากเนาะ เห็ดน้ำหมากนะคะอันเนี้ย นะคะ เดินดูเนาะ มันขึ้นอยู่เนี่ยเขาจะไม่เห็ดไม่รู้เห็ดอะไรอ่ะ
อย่าจับกู
ไม่รู้กินได้หรือเปล่า ได้สองดอกเนาะเห็ดมันปูนะคะ อันนี้ก็กินได้นะอันนี้เห็ดผึ้งนะคะ เนี่ย เนี่ยเห็ดผึ้งนะคะอันนี้เห็ดผึ้งขมเนาะ นี่เห็ดผึ้งขมนะคะเนี่ย นี่ก็ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ตกใจเองเนาะ เดินเข้ามาดูนะ เนี่ย นี่เห็ดผึ้งขมนะเนี่ย เห็ดผึ้งขมนะคะ แต่ติ๋มไม่กินเนาะไม่เคยกินก็เลยไม่ ไม่ไม่เก็บ
Og beveger deg nedover. Ikke, ikke lenger opp der nå.
ดูนะเห็ดน้ำหมากสวยมากเลยนะเนี่ยสีแดงเลยนะคะ เห็ดน้ำหมากเนาะ นี่นะคะ เนี่ยไม่รู้เห็ดอะไร เยอะเลยนะคะแต่เห็ดที่อ่า จะกินยังไม่เจอสักดอกเลยนะคะ ยังไม่เจอเลยเนาะ
Her var det en stor
ฮะ อ๋อเห็ดมันปูเอเห็ดมันปูนะ สามีได้เห็ดมันปูเข้ามา เห็ดน้ำหมากเยอะนะคะนี่ฝนตกเนี่ยฝนตกแล้วมันนั่นแล้วเนี่ย เนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร
Hæ?
เข้ามา
Ja? Hæ. Hva heter den da?
มันปู
Kantarellen.
เดี๋ยวคันทะเลน
Ja.
เนี่ยคันทะเลน
Ja.
นะคะดูเนาะ สามีบอกว่าอย่าไปตรงที่เขายิงปืนฝั่งทางนู้นเนาะให้อยู่ฝั่งแต่ให้อยู่แต่ฝั่งทางนี้นะคะ มันอันตรายเนาะ ก็เดินดูฝั่งนี้เนี่ยเดินอยู่ข้างๆถนนเนี่ยนะคะ นะคะเดี๋ยวเดินดูเนาะ หนาวอะหนาวมากเลย เย็นนะคะ นี่นะคะอากาศเนาะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศในป่า นี่ เห็นไหม ดอกสีส้ม ส้มสวยมาก ดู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  ดูดูดอกส้ม สวยจริงๆดอกเนี้ยดูยาวด้วย อุ้ย เอ้ยอ่ะนี่นะคะ โอ้โหใหญ่ยาวนะ ดูหัวมัน ใหญ่ยาวจริง ดอกใหญ่มากนะคะดอกนี้ เพื่อนๆดู คู่กันเลยเนี่ยเห็นไหม เป้าดู นะคะดู โอ้ยใหญ่จริงๆมาช้านะคะ มาช้าโอ้ลูกเอ้ยลูกเอ้ยมาช้าแม่มาช้านะคะ นี่ด้วยนะคะนี่ก็กินได้นะดอกนี้ ดอกนี้กำลังสวยนะคะดอกนี้เนาะสวยมากเลยนะคะ ดอกนี้สวยงามนะคะ นี่นะคะ แม่มาช้านะคะวันนี้แม่ไม่ได้มาไวเลยเลยได้แค่นี้นะคะ นี่อีกนะคะ ดอกนี้กำลังขึ้นดอกนี้ก็สวย ดอกนี้ก็เริ่มเน่าแล้วอ่ะ ฝนตกนะคะเริ่มเน่าแล้ว ไม่ได้แล้วนะคะดอกนี้ นี่ก็ดอกใหญ่นะ เนี่ย เห็นไหมอันนี้ก็ มีสองดอกนะคะคู่กันเนาะ อันนี้ก็กินได้ดอกนี้นะแต่ดอกนี้กินไม่ได้ละ แล้วนี่ดอกนี้ นี่ก็กินได้ดอกนะ แมลงกินหมดละ ม้านะคะเนี่ย เห็ดอ่าเห็ดเกือกม้านะคะเนี่ยสวยงามนะคะ ดอกใหญ่มากเลยนะคะ